สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันพลอยเกษมชาญวาทิตานนท์นะคะ ในรายการ Kitchen กันรายการอาหารเพื่อสุขภาพง่ายๆ ที่คุณก็คิดได้เช่นกันค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ ที่ดิฉันนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีน้องปอเปียะเคียงข้างนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เธอธุระแน่นคิวทองมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดิฉันเลยยึดตำแหน่งหน้าที่พิธีกรแทนเลยค่ะ เมื่อพูดถึงอาหารทานเล่นนะคะ ท่านคงนึกถึงข้าวเกรียบค่ะ ซึ่งข้าวเกรียบเนี่ยมีหลากหลายมาก และเมื่ออยู่ในรายการของเราวันนี้นะคะ ข้าวเกรียบนั้นจะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะเราจะนำข้าวเกรียบมาดัดแปลงเป็นอาหารชั้นเลิศ แต่รสชาติหน้าตาจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ติดตามชมได้ในช่วงหน้าค่ะ กลับมาอยู่กับช่วงที่ 2 ในรายการ Kitchen กันนะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เรามีเมนูที่ชื่อว่าข้าวเกรียบยำแตงกวาค่ะ แล้วส่วนผสมของเราก็เตรียมไว้พร้อมหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูส่วนผสมแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะ ข้าวเกรียบค่ะ แตงกวาหั่นฝอย เนื้อไก่ฉีก กุ้งแห้งป่น พริกขี้หนู หอมแดง น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตรา Megachef ขวดนี้นี่เองค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของเราก็พร้อมหมดแล้วนะคะ เรามาลงมือทำขั้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการทำน้ำยำก่อนค่ะ เริ่มจากนำน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ กะเอานะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ชอบทานหวานก็ใส่มากหน่อยนะคะ ค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเนี่ยตามด้วยหอมแดงค่ะ แล้วตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ ส่วนพริกขี้หนูถ้าท่านไหนนะคะ ชอบทานเผ็ดก็ใส่มากนะคะ ไม่ทานเผ็ดก็ใส่น้อยรสชาติพอดีค่ะ เราจะคนให้น้ำตาลปี๊บของเรานะคะ แตกเป็นน้ำนะคะ ให้เข้ากันกับน้ำมะนาวและส่วนผสมที่เราเทลงไปนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเนื้อแตงกวาหั่นฝอยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันกับน้ำยำค่ะ ตามด้วยน้ำปลาตา Megachef ขวดนี้นี่เองค่ะ เนื่องจากที่เราเลือกใช้น้ำปลาตา Megachef นะคะ เนื่องจากว่า น้ำปลาตา Megachef เนี่ยผลิตจากปลากระตักแท้ 100% ค่ะ และมีรสชาติที่หอมมาก แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ และตามด้วยเนื้อไก่ฉีกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเนี่ย นำมาเทใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้เลย แล้วโรยด้วยกุ้งแห้งป่นนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ของเรานะคะ ข้าวเกรียบยำแตงกวาค่ะ รสชาติและหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับเอาไว้เวลาทานเล่นแล้วก็รับแขกที่บ้านในยามบ่ายนะคะ ค่ะ ของทานเล่นของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ส่วนน้ำเพื่อสุขภาพของเราในวันนี้เป็นน้ำบ๊วยเพื่อสุขภาพโดยแท้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้ววิธีทำนั้นก็แสนง่าย แต่ก่อนเราจะลงมือทำนั้น เราต้องมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่าส่วนผสมนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มจากขั้นแรกเลยค่ะ น้ำแข็งค่ะ น้ำเปล่า น้ำมะนาว น้ำเชื่อมฟรุตโตส บ๊วย และน้ำโซดาค่ะ ส่วนผสมของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เราจะลงมือทำกันเลยค่ะ ลงส่วนวิธีทำนั้นแสนจะง่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ เริ่มจากขั้นแรกนะคะ นำบ๊วยค่ะใส่ลงไปเลย นะคะแล้วตามด้วยน้ำเชื่อมฟรุตโตสค่ะถ้าชอบหวานก็ใส่มากนะคะถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่มากค่ะ แล้วก็บี้บ๊วยให้นะคะ ให้เข้ากับน้ำเชื่อมฟรุตโตสค่ะ พอเราบี้บ๊วยแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เติมน้ำมะนาวลงไปเพื่อตัดรสชาติค่ะ แล้วเติมน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยน้ำเชื่อมฟรุตโตสอีกเล็กน้อยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเนี่ย ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ ค่ะแล้วตามด้วยโซดาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำบ๊วยเพื่อสุขภาพของเราค่ะไว้ทานคู่กับข้าวเกรียบยำแตงกวานะคะ นี่เลยน่าทานค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้แสนใจดีของเราค่ะผลิตภัณฑ์ตา Megachef ค่ะค่ะ แล้วท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่จดสูตรไม่ทันเนี่ยสามารถจดสูตรได้ที่ ThailandTalent.tv ค่ะ และเวลาของดิฉันก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าในรายการคิดเช่นกันรายการอาหารเพื่อสุขภาพง่ายๆที่คุณก็คิดได้เช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
Timing's everything, and this time there's plenty. And I am balancing, careful and steady, reveling in energy that everyone's emitting.